ไม่เคยลำบากเรื่องปากเรื่องทองตาตามลำของอารมณ์เจอทองเท ว่าลดคงนาละเนมากินจะมาต้องมาเสียไม่มาข้าวกินกันนะกวยเกน้ำพริกเอามีมาของละกินดอกสะเดาเขาบัวลาเขาว่าใส่น้ำปลากระโมเพสะโพนาวาละทำกันสองตุ่มสุกไว้ในผมก็ไปไม่กูเพไม่รักมาเลยนะมีคนนะก็บอกเอาเจ้าพี่แล้วก็น้องเอาสวนเอาเซ่
พ่อจ๋าแม่จ๋าสอนสุพรรณโชว์มาแล้วเว้ย
รักนะพี่นางวิ่งว่าเราได้ไหมเราละทุ่มหัวทะเลให้พี่คนวิ่งไอ้นางคนส่งพอถึงสายคงก็ดิ้นลงทมเทที่สาวน้องชักที่ชักน้องสาวเอ้าสาวสาวสาวแล้วว่ากันชักชักชักเอ้าชักชักชักเอ้าสาวสาวสาวจนได้ใส่ว่าวันกันละพุ่มเด่นไม่เคยนำตามฟังเสียงธนูเสียงดังเข้าหูตามลม
แล้ว
ไปละเสียใจถ้านั่งที่บนมีเสน่ห์เอ้าเดิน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 เอ้าเดิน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 ใจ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  ว่าหน้าหนาวนอนตาพากันนอนรับเลยมาดึกวันพันเอาเมื่อกันทุกทีบางครั้งบางคืนละกันนอนตาแข็งชวนหลอนนอนตาแข็งดูดาวมีตะเกียงดาวตะ หัวเลลงมาแข่งกันตะวันไอ้แก่เป็นเรื่องกันเกเพราะว่าคนลงก็ที่อวยหัวลงมาแล้วก็วิ่งลงมาทงมาทั้งเอวนี่ก็เข่งพี่สาวน้องชักพี่ชักน้องสาว เอาสาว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 เอาสาวสาวสาวเอาจนว่าผมสักหัวพัก เด็กพอหัวมาคิดเอาว่าชีวิตคนเรานี่มันคลายกันเอาว่ามีวันเอามีเวเวลามีลมมาที่ก็เชิญขึ้นลอยเวลาลงลอยก็หมดเสน่ห์เวลาเงินจางนะพวกนางก็จางแค่แต่คนรักมันยังมารวดเร็วไม่มีงานไหนมันใหญ่เดินเดินมีคืนที่ลงคู่กันหน้าก็ได้ เดิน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  ใจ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 
พบกับพี่บอลเชิญยิ้ม เพิ่งตื่นไงเนี่ย สวัสดีทุกคนครับผม ไปแอบเมาที่ไหนมา อะไรนะจ๊ะแม่ เพิ่งสั่ง ผมเวลาผมเมาหนูผมชอบคนมีอายุ แต่บอกได้คำเดียวฮักกันบอกได้ดอกหัว
เธอลงเสียงฉันเป็นเพลงบ้านเป็นหวยเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนเธอนอนข้างเตียงแต่ฉันต้องนอนข้างเตาเธอมีชื่อเจ้าแต่ฉันนั้นมีชื่อโจรเธอเป็นคนงามเธอความไฟฝันผู้เคียงกับฉันที่เป็นเด็กคนโอ้ยหา กันบ่ได้ดอก เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูนเธอเป็นชาวกรุงที่หน้าเป็นเป็นดวงตาฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเธอไกลกว่าฉันดังดินกับฟ้าดังหงกับกาไม่เคียงคู่มือ โอ้ยหา หากันบ่ได้ดอก เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ เธอเป็นคนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโสดเธอขาวหน้าดมแต่ฉันนั้นคนหน้าดำเธอ
มีเงินทองเธอจงไม่มีราคาเธอชอบซื้อนาแต่ฉันชอบโลกจำนำเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่กันตรงเลวไม่มีงานทำ
โอ้ยหา หา หากันบ่ได้ นอน
ชีวิตของพวกเรา
เป็นไง
เป็นไงก็ได้คนละกูเอง เธอเป็นคนสวยแต่ฉันเป็นคนโสดเธอขาวหน้าโดนแถมยังหน้าเหลี่ยมเธอมีเงินทองเธอจงไม่มีราคาเธอชอบซื้อนาแต่ฉันชอบโลกจำนำเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่ฉันตรงเลวไม่มีงานทำ โอ้ยโอ้โหขอบคุณครับผม
หากันบ่ได้นอน
ไปเลยครับผมเอาสายให้หล่อๆหน่อยอ่าสามชาติย่างไปก่อนย่างไป
อ่า
ขอบคุณครับผม
นี่ แม่ของคุณน้องไรอันก็มาเสื้อน้ำตาล
โอ้สวัสดีครับ
แม่น้องไรอัน
แม่น้องไรอัน
ครับ
โอ้
ครับ
ขอบคุณแม่แต่คุณแม่ชอบลำวง
แม่ชอบลำวงแม่ชอบให้ติ๊บด้วย
วันนี้ใครมา ใครอยากได้เลขเด็ดบ้างครับผม
เออ เมื่อกี้พี่บอลไปไหนมา
มึงมึงไม่เห็นไงวะ
อยากรู้
งวดนี้ครับแปดสิบครับผม
เฮ้ย
แปดสิบ เป็นหวยตามครับผม
ตามมากี่งวดแล้ว
ตามมาแปดสิบงวดแล้ว แปดศูนย์สามเมื่อกี้ผมจับลูกปิงปอง แปดศูนย์สามโอ้ขอบคุณมากครับสังฆทานไหล
โอ้โห
โอ้โหขอบคุณมากครับผม
วันนี้แม่อ้อยก็มาด้วยแม่อ้อย
แม่อ้อยมา
แม่อ้อยเดี๋ยวเอารางวัลมาให้ดูเลย
แม่อ้อยไหนอ่ะ
แม่อ้อยกับคุณแม่น้องไรอัน
ครับโอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับผมให้ดีก่อน เดี๋ยวจับผมให้ดีก่อน บางท่านถามว่าทำไมมึงปะปะแป้งขาวทำผมแบบนี้
เออทำไมอ่ะ
งานฟรีครับท่าน เราไม่ใช่งานมาเฟียไอ้เหี้ยงานมาฟรี แต่เป็นงานของพี่แอลยอดรัก
งานบุญงานบุญ
เราเอาเพลงพี่แอลยอดรักไปทำมาหากิน วันนี้ครับเราก็เลยอยากจะมาสดุดีให้กับ บุคคล เป็นที่รักของพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณคุณแม่ ใครให้รางวัลผม ใครให้รางวัลผมขอให้กลับบ้านด้วยความปลอดภัย
แล้วคนที่ไม่ให้รางวัล
ส่วนคนที่ไม่ให้กลับบ้านก็ ระวังตัวกันนิดนึง
แม่นี่
แม่แม่แม่พี่บาส
แสดงว่าบ้านไกลอะสิเธอ
ขอบคุณคุณแม่โอ้โหขอบคุณใครให้ผมขอให้ถูกหวยทุกคนเลย ไอสัตว์ได้ค่าส้มตำแล้วไอ้บิว
แม่น้องแม่
ขอให้คุณแม่นะครับผมมีลูกชายเป็นแบบว่าลูกลูกดีเด่นของประเทศไปเลยให้แฟนๆรักเยอะๆนะครับผม
ครับ อ่า แล้วแม่อ้อยแม่อ้อยจะไปไหนแม่อ้อย แม่อ้อยเห็นแม่ละที่น้องไรอันหรือยัง
ไหนน้องไรอัน
แม่น้องไรอัน
ก็หนึ่งคนนี้
ฮะนู่นคนนู้นแม่อ้อย ใจดีเหมือนกันเป็นแฟนคลับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม ไอ้นะ อ๋องวดนี้ถูกหวยไหม วิ่งไปเลย ศูนย์ก็ได้
เออ
ห้าก็สวยผมบอกแล้วนะ
อ่า
อันนี้ผมบอกแล้วนะอ่างวดที่แล้วผมสี่หนึ่งผมถูกไปเต็มๆเลย นะครับผม งวดที่แล้วสี่หนึ่งเชื่อไหม
เป็นไง
ผมบนลิเก ผมบนลิเกสอนรามน้ำเพชรเอาไว้ครับผม
โหเป็นแสน
ไปติดต่อมาแล้วเกือบสองแสน
แล้วถูกหวยเท่าไหร่
ห้าสิบ
โอ้ติดลบอีกเยอะเลย
ไอ้เฮียกูต้องหาอีกยาวเลย ขอบคุณมากครับผมสามสิบ ขอบคุณคุณครูนี่คุณแม่น้องไรอันอีกแล้ว เอฟ ซี น้องไรอัน
แม่น้อยคนนี้แม่น้อย
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม เออ แม่แม่ไรอันเป็นคนรวยทั้งนั้นเลยเนาะ
เออ
ชาติหน้ามีจริงขอเกิดเป็นไรอันนะกู ฮะ
ป้าวีนาก็มา
ป้าวีนานป้าวีนา
มะมะวีนา
มาวีนาโอ้
มาด้วย
ครับผมมาวีนานะครับผม
อ่าแฟนคลับแฟนคลับ
อ่ะ สามสิบยังแจ๋วมา เฮ้เฮ้ ภาษาพยุพาตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังโสด ยังไม่เลิกเลยตังน้องเอ๋ยข้าวตังข้าวได้อาโม ยิ้มอยู่ว่าเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแวว โอ้ใครจะเชื่อ อายุมาก สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วสิตอนนั้น
ยังเต้นได้ยังเต้นได้
แม่กับพ่อเนื้อตัดน้องเอ๋ยมาตักเอามาตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย สวัสดีอาจารย์ดนตรีสอนสุพรรณโชว์ทุกท่านเลย
สวัสดีครับ
เป็นวงที่เก่งและมีความสามารถโตไวๆลูก โอ้ใครจะเชื่อ อายุมาก แก้วสะดุดเนื้อ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตัดน้องเอ๋ยมาตักเอามาตอนสาม โอ้ยแม่แก้มสอง สามสิบดูสิยังสวย ไปกันต่อเลยหมูไข่ไก่หลงมา